ทุกวันนี้ผมยังมีความรู้สึกเป็นหนุ่มอยู่เสมอ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่ก็ยังดูแลพลังงานของตัวเองให้พร้อม เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ส่งพลังเพื่อช่วยให้ผู้คนสามารถประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการ เริ่มมาดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองเนี่ยตั้งแต่อายุ สี่สิบ กว่าก็เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยด้วยเหตุผลสำคัญก็คือสุขภาพเนี่ยมันคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดเหมือนกับคำพูดที่บอกว่า health is wealth วิธีดูแลสุขภาพของผมก็ใช้หลายวิธีร่วมกัน ดูแล mindset ความคิดของตัวเอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเลือกอาหารการกินที่เป็นประโยชน์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือใช้อาหารเสริมสุขภาพเข้าไปช่วยทำให้เรามีร่างกายที่พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจสำคัญในชีวิตของเรา
ไฮโปรเน็กซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร plant protein ที่ผลิตจากพืช ถั่วพีสีเหลืองทอง ถั่วเหลือง ข้าว เมล็ดฟักทอง และประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุ สิบเก้า ชนิด ช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สุขภาพดี ลดการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ และเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ดี ให้คุณมีอายุที่ยืนยาว
เรามีความจำเป็นต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงเพื่อที่จะทำฝันของเราให้เป็นจริง ทำให้เราสามารถส่งต่อความสำเร็จและความมั่นคงทางสุขภาพไปด้วยกัน
ไฮโปรเน็กซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลิ่นช็อกโกแลต อร่อย ดื่มง่าย ได้โปรตีนจากพืชสูง สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจ Success More ทั่วประเทศ